สวัสดีจ้ามันีอยู่ในห้องควคือเด็กกินแกงเขียวหวานนาะจ้ะกับแกงเขียวหวานหมูนี่แหละแ้วก็โหระพาแหละสามกินผงเดย์โหระพานี่ยแต่บมรู้สึกมากินกับเผ้าสีแห้งแล้วก็มีกินอีตัวกินโหระพา,าแล้วก็มีข่าปุ่นต้มเลยจ้ะก็มีบะเขือแหละเขือหัมมานอะลรจ้ะกับพริกหยวกพริกเม็ดใหญ่กะกะทิอร่อยดี ผลงานเพียบดูจ้ะบอกว่าจะไปเก็บมาจะไปเก็บมาเฉลี่หาแต่งานไม่เห็นโอ้คยละเมอยอดีสิบา้านเริ่มแกงดอจ้ะส่วนประกอบยังอื่นก็บย่ำปุ๋งก็ค่อยเบิ้งเอาจ้ะเอามาว่างไว้เบิ้งประกอบดูกจ้ะตอนนี้เขากับสิบา้าเขี่ยวพริกแกงดูจ้ะ ใส่พริกแกงสําเร็จมีเอ่อพริกแกงเขียวหวานกับพริกแกงแดงจ้ะสมกันสองอย่างก,กับสีเขียวจนมันมหอมเลยจ้ะส่วนเราไม่มีใบมะกรูดสดมีใบมะกรูดแห้งเราก็จะใส่เข้าไปตอนนี้เลยจ้ะมันมีอยู่ใบมะกรูดสดคิดปอยากเก็บมันจ้ะสงสารเอาไปให้มแตกเลยไหลก่อน ช่าน ah ี้ก็ใส่ใบขูดแหงไปก่อนจ้ะหางกะทิลงไปจักหน่อยก็เลยกะสีเขียวจะน้ำแตกมันจะเพอกะสิใส่ต้องสองกองครึ่กิโลพอกะกองนึงน่ะมันม่ยี่สิบผา กันเขากะทิเคี่ยวเอาก็หอมจากกระชายเขาก็ใส่ลงไปตอนนี้เลยเด้อจ้ะเพราะว่ามันจะได้หอมๆของถิ่นบ้านแซ้ แข็งเอาไว้หั่นฝอยฝอยไปเลยดุจจ่าเอาออกมากมันกระไล่มันนิ่มวันเสาร์ตู้แข็งเอาไว้แค่เพาะก็สีเขียวจะว่ามันแตกมันจักหน่อยจ้ะโอเคจา้าเราก็จะเอาแตกมันประมาณนี้เละจา้าบัดเดียวเราจะเอาหมูลงเลยนะจ้ามือเล็บมือข่อยเปน็นอย่างแกจะใอ้หน่วยฉลี่โอ้ย ต้งนั้นไม่เคยเยอะน้อยเพราะว่าเขาจะแกงบาหลายดอกแกงพัฒน์ตะกินให้หม้มันโซกันจ้ะแล้วจำสิ่งที่มาปรุงรสแล้วก็ใส่เผือกแล้วก็ใส่กะทิต้องไปอีกตอนนี้ที่เติมกะทิลงไปอีกจุดน้อยได้จ้ะเราก็จะมาปรุงรสเลย ก็ใส่เกลือน้ำตาลนะจ๊ะอันนี้เป็นผงปรงรสก็ดีเราก็จะใส่พริกไทยเข้าไปด้วยพริกไทยดำเกลือนิดหน่อยอเยอะไปเบา พราะว่าพริกแกงมันเข้มอยู่แล้วกวค่อยมาชิมรสชาติมันหาสีแกงเขียวหวานบพอเลยใส่พริกแกงแดงลงไป เดี๋ยวเขาบันกันเลยก็ยังเก็บเผ็ดซีนี้ก็ยากนะสุกไม่ได้ล้วโอเคจ้ะเดี๋ยวบะเขือหำมาลงเลยด้วยบัตรนี่เพื่อเลียนแหละเสื้ออินบะเขืออย่างนี้ mặc dù có ghép slipped tại <laughs> nhà đâu đây bên anh ấy thì là sự vực hơi sai vực kern nữa kern yên kìa thăm này té vạc kìa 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 Hãy kìa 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 chắc kìa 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 อภิกลุงจ๋ะผละผ้าลุงจ๋ะผละผ้าจากกัวกระเพราย่างดอกใส่เข้าไปทั้งดอกมันนี่แหละ พร้อมดีโอเคปิดไฟจะ้ะลาดด้วยกะทิอีกนิดหน่อยจะ้ะเป็นอันว่าส,สั็เรียบร้อยต่อด้วยเมนูไข่เจียว เจ้ากับข้าวไปให้พ่อบ้านพร้อมแกงเขียวหวานรู้ยังไงก็ไม่เหมือนแกงเขียวหวานเพราะว่าใส่พริพกแกงแดงไปเยอะเกินไปก็บ่เยอะได้ลนะนกขี้เี้ยนๆนั่นแหละพร้อมข้าวสวยร้อนๆจ้ะก็มีประมาณนี้ละจ้าโอเค้ะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า